นิยายเสียงเรื่องสะดุดรักที่ลานเกียร์ ก่อนรับฟังช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องประกุดไมค์ครับด้วยนะคะ ณ มหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง โต๊ะนั่งหน้าคณะคหกรรม มีสาวสวยอยู่3คน และหนุ่มหล่ออีก1คน ในนั้นคือ กลุ่มของเสือโคร่ง ดาด้า มะนาว และเม ดาด้าจึงถามขึ้นว่า เอ๊ะ วันนี้ทำไมกล้วยกับชีต้า ทำไมยังไม่มาอีกละเสือโคร่ง เสือโคร่งจึงตอบไปว่า ชีต้าพากล้วยไปหาแม่ที่โรงอาหารของวิศวะน่ะ ป่านนี้ยังไม่กลับมาเลย เอ๊ะ นู่นไง พวกเขากลับมาแล้ว เสือโคร่งชี้ไปให้เห็นสองหนุ่มที่เดินมาด้วยกัน มะนาวเลยถามขึ้นว่า ชีต้าเป็นอะไรไป ทำไมเดินกระเพกแบบนั้นล่ะ ชีต้าไม่ทันได้ตอบ แต่กล้วยก็ตอบก่อนว่า จะอะไรซะอีกล่ะ ก็วันนี้นะสิ เดินไป ไม่รู้ว่าเดินท่าไหน ไปสะดุดที่ลานเกียร์เข้าให้ กล้วยทำท่าเหมือนจะหัวเราะ ชีต้าเลยบอกว่าเดินท่าไหนล่ะ ไม่รู้ว่าหินมันอยู่ตรงนั้นได้ยังไง เดินสะดุดล้มไม่รู้ว่าขาแพลงหรือเปล่า เจ็บแป๊บๆ ชีต้าตอบ พวกสาวๆ พากันหัวเราะ ดาด้าเลยแซวไปว่า ทุกทีจะมีแค่กล้วยนะ ที่สะดุดหน้าลานเกียร์ วันนี้ชีต้าก็ด้วยเหรอ เขาบอกว่าถ้าสะดุดหน้าลานเกียร์ จะได้แฟนเป็นวิศวะนะ ทั้งโต๊ะพากันหัวเราะ กล้วยเลยบอกว่า ของกล้วยไม่ได้เรียกว่าสะดุดหรอก ของกล้วยอ่ะโดนถีบมากกว่า พายุอ่ะไม่รู้เป็นอะไรเห็นกล้วยทีไร ถ้าไม่ขัดแข้งขัดขาก็จะถีบกล้วย เม เลยแซวไปว่าหรือว่าพายุจะแอบชอบกล้วยล่ะ บ้าเขาจะมาชอบกล้วยได้ยังไง เป็นเพื่อนกันสมัยเด็ก จากนั้น ชีต้าก็สำรวจดูขาตัวเอง ใครมียาหม่องบ้าง เดี๋ยวเราลองนวดเท้าดู เสือโคร่งจึงตอบไปว่า เรามีเดี๋ยวเรานวดให้ เสือโคร่งและชีต้าเป็นพี่น้องฝาแฝดกัน ทั้งคู่เป็นชายหนุ่มหน้าตาดี แต่นิสัยของทั้งคู่จะแตกต่างกันมาก เพราะชีต้าจะเป็นคนที่ลุยๆ ขาโหด แต่กับเสือโคร่งจะเป็นคนที่เจ้าน้ำตา เขาจะเซนซิทีฟกับทุกเรื่องที่ได้รับ และชอบดูซีรีส์เกาหลีและซีรีส์จีน เสือโคร่งจะร้องไห้ทำไม เราเป็นคนที่เจ็บขาเองนะ ชีตาถามเสือโคร่ง เสือโคร่งจึงตอบไปว่า ก็เราไม่อยากให้ชีต้าเจ็บนี่ แค่คิดน้ำตาก็ไหลออกมาทันทีเลย เสือโคร่งตอบ จนดาด้าแซวไปว่า เสือโคร่งสงสัยจะเป็นคุณนายโฮ เจอเรื่องอะไร ก็อดน้ำตาไหลไม่ได้ ทุกคนพากันหัวเราะ จากนั้นก็มีเสียงโทรศัพท์โทรเข้ามา พอดว่าไงนะ วันนี้ ไม่ว่างเหรอ แต่วันนี้เป็นวันศุกร์นะ เรานัดกันไว้แล้วนี่ว่าจะไปทานข้าวด้วยกัน ชีตาพูดกับพอดที่เป็นแฟนของเขา อ่ะก็ได้ งั้นวันหลังต้องพาต้า ไปทานข้าวด้วยนะ ได้ได้ได้ แค่นี้แหละ อย่าลืมบอกสวัสดีคุณแม่ด้วยล่ะ จากนั้นชีต้าก็วางโทรศัพท์ไป จนเสือโคร่งถามขึ้น เป็นอะไรเหรอชีต้าท่าทางหงุดหงิด ชีต้าเลยตอบไปว่า ก็พอนะสิ นัดกันไว้ว่าวันนี้จะไปดูหนังทานข้าวด้วยกัน แต่บอกว่าวันนี้ติดธุระต้องพาแม่ไปต่างจังหวัด เฮ้ย เป็นแบบนี้ตลอดเลย นัดแล้วเลื่อนนัดตลอด ช่วงนี้พลอตรู้สึกแปลกๆ ชีต้าบ่นขึ้น จากนั้นเมย์เลยพูดขึ้นว่า ไม่ผิดสังเกตจริงๆเหรอ เราไม่อยากจะบอกชีต้าเลย ถ้าบอกไปกลัวชีต้าจะคิดมาก ชีต้าเลยถามว่ามีเรื่องอะไรเมย์บอกเราได้เลย เราไม่คิดมากหรอก จากนั้นเมย์เลยเล่าให้ฟังว่า วันก่อนน่ะ เราเห็นนายพอดไปเดินห้าง จูจีดูดีให้กับยายน้ำอิงที่อยู่บัญชีอ่ะ เราก็ถ่ายรูปมาด้วยนะ นี่ไงชีต้าดูสิ เมย์เอารูปที่ถ่ายได้ให้ชีต้าดูทั้งกลุ่มก็พากันเข้ามาดู จริงๆด้วยชีต้า เสือโคร่ง สมทบขึ้น ใช่ ทำไมทำกันแบบนี้ ดาด้าพูดขึ้น จนมะนาวบอกว่าไปดักตบมันเลยไหม อยู่คณะไหนนะ บัญชีใช่ไหมไป เดี๋ยวมะนาวพาลุยเอง จนชีต้าบอกว่า ไม่ต้องหรอก นี่พวกเธอลองไปสืบดูซิ ว่าวันนี้ ทั้งคู่เขาจะไปที่ไหนกัน เราจะไปจับชู้กัน ชีต้าบอก ได้เลย เดี๋ยวเมย์สืบให้ เมย์มีเพื่อนที่อยู่บัญชีเยอะ จากนั้นทุกคนก็ไปทำตามแผนที่วางกันไว้ แต่มะนาวกลับบอกว่า เสียดายจังวันนี้นาวมีงานตอนดึกด้วย ถ้าอย่างนั้นได้เรื่องยังไงโทรหานาวเลยนะ นาวจะไปสมทบทันที แล้วดาด้าล่ะ ได้ไปด้วยหรือเปล่า มะนาวถาม ดาด้าเลยตอบว่า ขอโทษด้วยนะ วันนี้ดาด้าคงไปด้วยไม่ได้ เดี๋ยวพี่ต้นข้าวจะมารับดาด้า พอดีพี่อาชีให้พี่ต้นข้าวมารับดาด้าไปทานข้าวน่ะ จ้าแม่คุณหนู จากนั้น ทุกคนก็แยกย้ายกันไป เสือโคร่ง และชีต้า ถึงแม้จะเป็นพี่น้องกัน แต่ว่าก็พักกันคนละห้อง แต่อยู่ที่คอนโดเดียวกัน เสือโคร่ง พูดด้วยน้ำตาคลอ ชีต้าอย่าคิดมากเลยนะ เดี๋ยววันนี้ไปเจอก็จะรู้เองแหละ ชีต้าเลยบอกกลับไป เราอ่ะไม่คิดอะไรมากหรอก เสือโคร่ง นายไม่ต้องร้องไห้แทนเราหรอก กับไอ้ผู้ชายเฮงซวยอย่างนั้น อย่าไปเสียน้ำตาให้มัน ชีต้าพูดเหมือนว่าคนที่อกหักไม่ใช่ตัวเองแต่กลับเป็นเสือโคร่ง ก็เสือไม่อยากให้ชีต้าต้องคิดมาก เสือไม่อยากให้ชีต้าต้องเสียใจ เราไม่คิดมากหรอก ไปเถอะปะ ไปอาบน้ำแต่งตัว เดี๋ยวเย็นนี้ ถ้าได้ข่าวว่าพวกนั้นจะไปที่ไหน เราจะไปดักเจอมัน ถามให้รู้เรื่องเลย ว่าทำกับแบบนี้กับเราทำไม ชีต้าพูดด้วยท่าทางที่โมโห แต่พอชีต้าและเสือจะขึ้นลิฟต์ ประชาสัมพันธ์ก็เรียกไว้ก่อน คุณชีต้าคะ รบกวนสักครู่นะคะ ว่าไงครับคุณน้ำ ชีต้าถามขึ้น พอดีช่างไฟ จะขึ้นไปซ่อมไฟที่คุณชีต้าแจ้งไว้นะคะ เขานั่งรออยู่ที่โถงค่ะ จะให้ขึ้นไปพร้อมคุณชีต้าเลยไหมคะ น้ำถามขึ้น ก็ได้ครับ ให้ตามขึ้นไปได้เลย จากนั้นเขาก็ยืนรอช่างไฟอยู่สักครู่ คุณน้ำก็ไปเรียกช่างไฟมา นี่ค่ะช่างไฟพอดีได้ช่างไฟมาใหม่ อ๋อ สวัสดีครับ ชีต้า ทักทายช่างไฟที่เห็นเป็นหนุ่มรุ่นราวคราวเดียวกับเขา หน้าตาหล่อเหลา จากนั้นก็บอกว่าตามผมมาเลยครับ ช่างไฟคนนั้นเลยตอบว่าครับ จากนั้นทั้ง3คนก็ขึ้นไปที่คอนโด ชั้น 24 ซึ่งชั้นนี้มีอยู่แค่2ห้อง คือห้องชีต้าและห้องเสือโคร่ง จากนั้นทั้งคู่ก็แยกย้ายเข้าห้อง เดี๋ยวคุณตรวจดูเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอไปทำธุระส่วนตัวก่อน น้ำอยู่ในตู้เย็น หยิบทานได้เลยนะ ชีตาพูดอย่างสบายๆ แล้วให้ช่างไฟไปดูไฟที่เสียให้เขา ครับ รบกวนแล้วนะครับ ไม่เป็นไรหรอกครับ ชีต้าบอก เพราะยังไงผมก็รบกวนคุณเหมือนกันให้คุณขึ้นมาดู ช่างไฟเลยตอบไปว่าไม่เป็นไรครับ หน้าที่ของผม จากนั้นทั้งคู่ก็แยกย้ายกันไป ทำเรื่องของตัวเอง ชีต้า พอแต่งตัวใกล้เสร็จ ออกมาข้างนอกก็เจอช่างไฟ แล้วถามว่า เสร็จแล้วเหรอครับ อ๋อ เสร็จแล้วครับ ผมกำลังจะแจ้งคุณพอดี ทั้งคู่กำลังจะพูดกันต่อ แต่เสียงโทรศัพท์ของชีต้าก็ดังขึ้น ชีต้าจึงบอกช่างไฟว่า สักครู่นะครับ ฮัลโหล ว่าไงนะเม อ๋อ ได้ ที่ผับเอสใช่ไหม เดี๋ยวคืนนี้เราจะไป แล้วใครจะไปกับเราด้วย อ๋อ เมย์ก็ไม่ได้ไปเหรอ มีงานกับมะนาวใช่ไหม ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเสือโคร่งแล้วก็กล้วยไปเอง ถ้าพวกผู้หญิงไปด้วย มันก็อันตราย ได้ เดี๋ยวยายน้ำอิงต้องเจอเรา ว่าไงนะ อ๋อ อย่าลืมขอบใจเพื่อนที่แผนกบัญชีให้ด้วยนะ เดี๋ยววันหลังเราจะเลี้ยงข้าว ชีตาพูดสักพักก็วางสายไป แต่ช่างไฟ ที่ได้ยินชื่อว่าน้ำอิง แล้วก็ คณะบัญชีทำให้เขาขมวดคิ้ว เพราะว่าช่างบังเอิญจังเลย แฟนของเขาก็ชื่อน้ำอิงและอยู่คณะบัญชีเหมือนกัน จากนั้นช่างไฟก็เลยถาม ขอโทษนะครับ ผมขอรบกวนถามนิดหน่อย คือน้ำอิงที่อยู่บัญชี มีเรื่องอะไรกับคุณหรือเปล่าครับ แล้วคนนี้อยู่ปีไหนหรอ ช่างไฟถามไป ชีต้าเลยตอบว่ามีอะไรหรือเปล่า หรือว่าเป็นเพื่อนสนิทกับคุณ ผมอยู่ที่มหาลัยเอครับ เรียนวิศวะ แล้วก็แฟนผมชื่อน้ำอิง อยู่คณะ บัญชีอยู่ปี 4ครับ ไม่ทราบว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่า ชีต้า เลยอึ้งไปชั่วขณะ เลยตอบว่า ใช่ นายคงจะหัวอกเดียวกันกับฉันแล้วนะ นายรู้หรือเปล่าว่าแฟนของนายมาแย่งแฟนของฉัน ชีต้าพูดด้วยท่าทางที่จะโมโหขึ้น คุณว่าอะไรนะครับ น้ำอิงน่ะเหรอไปแย่งแฟนคุณ ชีต้าเลยตอบว่า ใช่ ใช่ พอดที่เรียนคณะแพทย์ปี 5เป็นแฟนของผมเอง คุณไม่เชื่อใช่ไหมล่ะ อ่ะ ดูหลักฐานซะ จากนั้นชีต้าก็เปิดรูปที่เมย์ถ่ายมาได้ ให้ช่างไฟคนนั้นดู ช่างไฟคนนั้นถึงกับอึ้ง ชีต้าเลยถามว่าใช่แฟนคุณหรือเปล่า ช่างไฟเลยตอบว่า ใช่ครับ ทำไมน้ำอิงถึงทำแบบนี้ ช่างไฟพูดพึมพำขึ้น จากนั้นชีต้าเลยตอบว่าจะไปรู้ได้ยังไง วันนี้แหละผมจะไปจับชู้ คุณจะไปกับผมหรือเปล่า แต่เดี๋ยวก่อน เราไม่ได้รู้จักกัน ผมยังไม่รู้จักชื่อคุณเลย ผมชื่อชีต้า อยู่คณะคหกรรม ปี 4แล้วคุณล่ะ จากนั้นช่างไฟเลยตอบว่า ผมชื่อน่านฟ้า อยู่วิศวะไฟฟ้าปี 4ครับ นี่นายน่านฟ้า นายจะไปกับฉันไหมล่ะ เดี๋ยวนัดเจอกันที่ผับเอส น่านฟ้าเลยตอบว่า ได้ครับ เดี๋ยวเจอกันที่ผับเอส ยังไงก็ขอไลน์ของคุณไว้ติดต่อด้วย ถ้าไปจะได้นัดเจอกัน น่านฟ้าบอก แต่ว่ายังไม่ทันที่ จะให้ไลน์กัน โทรศัพท์สายมะนาวก็เข้ามา ว่าไงนะนาว ฮะ อยู่ที่ห้างใช่ไหม ได้ส่งพิกัดมาเลย ขอบใจมากนะนาว ไม่ต้อง นาวไม่ต้องทำอะไร เดี๋ยวชีต้าไปจัดการเอง จากนั้นชีต้าวางสายแล้วหันไปพูดกับน่านฟ้า นายไม่ต้องกลับห้องหรอก ไปกับเราเลย ตอนนี้ เราเจอแฟนนายและแฟนเราอยู่ที่ห้างแล้ว ไปจับให้ได้คาหนังคาเขากันเถอะ จากนั้นทั้งคู่ก็ไปที่ห้างด้วยกัน น่านฟ้าก็ขึ้นรถมากับชีต้า และชีต้าที่ท่าทางโมโหจนน่านฟ้าต้องบอกว่า คุณขับรถเบาๆหน่อยก็ได้ ไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้หรอก เขาสองคนคงไม่ไปไหนหรอก จะไม่ให้ฉันรีบ ไม่ให้ฉันโมโหได้ยังไง ชีต้าบอก ไอ้พอดนะไอ้พอด คบกันมาตั้ง2 ปี บอกว่ารักฉันนักรักฉันหนา ไม่ชอบหรอกผู้หญิง ทีอย่างนี้ละหันไปชอบผู้หญิง แล้วนายล่ะ กับยายน้ำเน่าน่ะ คบกันมากี่ปีแล้ว ชีต้าถาม แต่ว่าน่านฟ้าทำหน้างงนิดหน่อย ใครน้ำเน่า จากนั้นชีต้าเลยบอกก็ยายน้ำอิง แฟนนายไง คบกันมากี่ปีแล้วล่ะ น่านฟ้าจึงตอบไปว่า ผมคบกันได้3 ปีแล้วครับ ผมไม่คิดว่าเธอจะทำแบบนี้กับผม แต่ผมก็รู้ตัวมานานแล้วล่ะ ว่าเธอไม่ชอบคนจนแบบผมหรอก ที่คบ คงจะด้วยเหตุผลอื่น หรือว่าอาจเห็นผมเป็นตัวเลือก ยังไงถ้าเจอหน้า ผมจะถามให้รู้เรื่อง น่านฟ้าพูดด้วยสายตาเศร้าๆ จนชีต้าต้องปลอบว่า ถ้าผู้หญิงมันไม่รักดีก็ปล่อยมันไปเถอะ ถ้าเขาเห็นแก่เงิน แบบนี้ยิ่งไม่น่าคบ เข้าใจไหม อย่าว่าฉันสอนเลย ชีต้าบอกน่านฟ้า จากนั้นน่านฟ้าเลยถามชีต้าว่า คุณไม่เสียใจเหรอครับ แฟนของคุณก็นอกใจเหมือนกัน ฉันก็เสียใจเหมือนกันแหละ แต่จะให้ทำยังไงล่ะ ก็คนมันไม่รักดี ถ้ามันไม่รักดีอย่างนั้นก็ปล่อยมันไป แต่ก่อนไปต้องจัดการให้สาสมก่อน จากนั้นชีต้า และน่านฟ้าก็มาถึงห้างที่มะนาวทำงานอยู่